กระถินริมรั้วพี่น้องจ้า เก็บกระถินริมรั้วไปกินกับตำบักหุ่ง แซ่บๆจ้ะ นำข้างฮั้วนำข้างสวนโลดพี่น้อง อันนี้จ้ะ เสร็จแล้ว เมือ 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 ลักของเพิ่น ได้แล้ว โอ้ย ฮ้อน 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 มา มากินนำแม่นี่ไวๆ มาเร็วๆ มากินนำแม่นี่ แม่จะพาไปเล่นสงกรานต์นะไว มาแม่ มากินบักหอยใหญ่ๆ นำแม่นี่ไว
กินนั่นบ่ บ่กินบ่ท่าบ่ พาไปสิ พาไปหาปลาอยู่
โอ้ย ฮ้อน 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 ติ๊บข้าวนะ มึงย่างเข้าไปในบ้านแล้วก็บอกให้เฮาดิ
หั่นเด้ อิหยัง
เอา มาแม่ มากินนำแม่เด้อเว้ย อยากเล่นน้ำสิ อ่าง อ่างน้ำ มา มาอ่ำเขานำแม่ก่อนนี่เว้ย เล่น มา มา โอ้ แม่ แม่ฮ้อน ดูเหงื่อแม่แตกฟ้าๆ เร็วๆ มา มานั่งกินข้าวนำแม่ ไปเอาเก้าอี้มา เก้าอี้ลูกอยู่ไส เก้าอี้สีดำๆ หึ เก้าอี้สีดำๆ ลูกอยู่ไส มันบ่เห็นลูกเห็นบ่
สวัสดีจ้า อาชาก่อน
เอาหน้าคือออกแล้ว หน้าน่ะ หน้าคือออกแล้ว ติ้ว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  ลุกขึ้นได้แล้ว ลุกขึ้น เอา นี่บ่ได้อัดดินี่ เอาลุกขึ้นได้เร็ว
หน้าลูกบ่คือ
ไปเอานั้น ไปเอานั้นมานั่งก่อน
หวี
เอาตั้งมานั่งก่อน ตั้งสีดำๆ ลูกอยู่ไส
มันลูกบ่ถ่ายหรอก
ฮ้อนใช่ปะ
ฮ้อนแฮงเนาะ ฝนสิตกหน่อยนะ
โอ้โห
สวยละ มาปิ้งละ มา มา มาเด้อ บัดไผสิกิน <laughs> เฮ้ย กราบสวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสู่ผู้ทุกคน มื้อนี้มาพบพ้อกับผึ้งน้อยพาแซ่บอีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้มาเลยนี่กับตำบักหุ่ง ไปเอานั้นมาให้แม่กินด้วย กินกับตำบักหุ่งกับต้มบักหอยพี่น้อง แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บ เร็ว จ้า มีบักหอยเชอรี่เด้อมื้อนี้ โอ้ย แมงเข้าตา มีบักหอยเชอรี่ บักหอยจูบ เอาตามันออกก่อน โอ้ยกูเดี๋ยวมาใส่อันนี้ไฟปะ คุยกับตำบักหุ่งเผ็ดๆพี่น้อง แซ่บๆนัวๆ เออ
น้ำใส
ไม่มีเขาตา
ให้ได้ไปกันก็
แม่บอกว่าเอาน้ำไปเอาน้ำให้แม่กินนะครับ
ดวงตะเวนส่องแสง แยงตาอายแต่เศร้า
มาเร็ว
อายลดคิดฮอดเจ้าสู่เศร้าสู่แรง
จ้า
จักว่าเป็นจังใด
เปิดบริมีคนเหมือนลูก
อยากกินแต่หน่อไม้ เอามาต้มมาหมกมาสุปมาแกงก็อยากสิสวนเจ้าไปลงทงลงท่าตื่นละไปละนาคำแพง
เผ็ดไหม
อย่าลืมเด้อกาตาเสียมน้อยไว้ก้นไว้แทงบางนอนแหนงมันอาจสิเกิดอยู่
มันเกี่ยวกับอะไร อย่าปากนะ
หลัง
จะเสือกมานี่
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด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 เอ้างัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดเอ้างัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
มันยังกัด เผ็ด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 
ก็ย้อนว่าหากเจ้าแห้งสิให้แสดงจังใดที่อายส่วนไปหาหนอมไม่ก็พอได้ใกล้ได้แย้งหากเจ้าบ่มีภัยทอหน้าบ่ลอแต่หากไกลคันเจ้าบ่มีทางไปหาหน่อไม้น้ำอายแน่
มันใครเสียมัน มันบอก หมดเลย
เด้อคำแพง
ว่า หนาว มันยังฝนตก
ก็อยากสิสวนเจ้าไปลงทงลงท่าตื่นละไปละนาคำแพง
จับมันว่าจับมันว่า ไปชัว
อย่าลืมเด้อกาตาเสียมน้อยไว้ก้นไว้แทงบางนอนแหนงมันอาจสิเกิดอยู่ หลัง งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้ง
เป็นน้ำในวันสงกรานต์ เป็นน้ำในวันสงกรานต์
เอาแม่คือไปกิน
เอ้าจังเดียวก็นึกว่าบ่กินน้ำหนักกินน้ำบ่ อ่ำบ่ อ่ำบ่เอาอ่ำ อ่ำ แซ่บบ่ แซ่บแซ่บ
เล่นน้ำเด้อ เล่นน้ำเพื่อสงกรานต์
เพื่อสงกรานต์มันกายแล้วบ่ลูก
ยัง
ยังบ่ โอ้ยเหงื่อเข้าตา เหงื่อเข้าตาเลย
แม่อันนั้นออก
ออกกระช่างมัน เฮ้ย เผ็ดดากแดก อร่อยปากลำบากตูด <laughs> อร่อยปากลำบากตูดบ่ดอก กินอีกบ่ อร่อยปากลำบากตูด เผ็ดแห้ง ร้องเพลงให้ฟังนะ ร้องเพลงให้ฟังได้ไหม
บ่กล้าร้อง
ไม่กล้าร้อง ไม่ยังเขาประกาศหรอก
พอดี
ยังพอดี
บ่กล้าร้อง
เอ้ยไม่ไรกินข้าวใช่ไหม เอ้ยไม่ไรกินข้าวก็ตำบักหุ่งเลย
บ่กล้าบอกใครไม่ใจยัง
แซ่บๆกินข้าวนั่นแหละ ตำบักหุ่ง
แม่
ตำบักหุ่งต้มบักหอยแซ่บ ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดทั้งนัว ทั้งน้ำตาลหน่อย
ทั้งแซ่บทั้งแสบทั้งเผ็ดทั้งนัวไม่ให้ลูกกิน
อ่ะ จักแล้ว มันมากินเนาะ ต้มหอยเต้าหู้ แซ่บๆนัวๆอีสานบ้านเฮาแซ่บแซ่บ
กินเอากินเอา
เอามันแซ่บเนาะเอา
ขอเพื่อนเล่นน้ำสงกรานต์ แม่
แซ่บเนาะ
ขอโทษ
เฮ้ยยัง
เดี๋ยวไปกินเบิดบ้านลูกกินเอง
เอามาหอยบ่
เอาที่ได้ปะ
ก็อันนี้เห็นต่อนี่ แม่ไม่ได้เอาบอกหอยเฉลี่ยลูกกินเนี่ย นี่ ลูกกินหัวแม่กินขี้ <laughs> มาของมันนั้นหอยติดปากเลย
ลูกกินหอยแม่กินขี้
แม่ฮักลูกบ่ แม่ฮักลูกตัวแม่ก็ให้ลูกกินหัวมัน แม่ก็กินอันนี้มัน <laughs> กินไข่มัน มันกี่ไข่มัน
ตับตับตับ
ครับก็แบบ หาไปแก กลับมาห้องกลับมาหอย เริ่มออกแล้ว ต้มอก
ใช่เปิดเอาใหญ่ไป
ทำใหญ่นะ เพื่อเป็นบ่
โอ้ย บ่หอยเหี่ยพี่น้อง
ไปทำใหญ่เป็นบ่
จับซ้อนสดลงไปยังเหรอ
ครับ
โอ้ยแดดออกแล้วเมื่อกี้แดดบ่ออก แดดไล่ดากแล้ว
โอ้ย เนาะ
โอ้ย นะฮะ เดี๋ยว จนหน้าเมื่อกับกินเขาพี่น้อง สงกรานต์ สงกรานต์เล่นน้ำอยู่บ้าน ประตูประยุทธ์บ่ให้ออกบ้าน
ว่าแล้วว่าเป็นไร
อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะจ๊ะ
บ่กล้าบอกไผ
เห็นขาวๆนี่มันยังได้จ้าเกลือ ต้มใส่เกลือหลายๆมันคือว่าข้าว ก้อนหินนะลูกก้อนหินนะ
กดออกกดโลกก้อนหินนั่นกดออก
เผ็ด เหลือนแกงหอยมันมีใคร เป็นยังไง
เดี๋ยวครับ
หมอนเปียกได้อลูก หมอนเปียกเด้อ ว้ายเผ็ด มาช่วงนี้หน่อยยังไง อืม อื้อหือ จ้ะทำยังไง ต่อจ้ะพี่น้องต่อจ้าคลิปมันหลุดเมื่อกี้ โอ้ยแม่ง คลิปหลุดคลิปหลุด ว้าย แสบแสบ มึงเพยอยากน้ำเลยมึงเพยกินน้ำเลย
ไม่ได้อยากหรอกน้องเลย
เพียจ้าบอกหอยสลีก็ไม่ตัวนึงยังไงปุตุอีติ ปุปูอีปิ
จ้าลูกจ้า